สวัสดีครับพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์ม ที่เป็นที่รักทุกท่านครับ วันนี้ซันดาฟาร์มมีความรู้ข้างคอกประสบการณ์ข้างคอกเกี่ยวกับพยาธิเม็ดเลือด มาฝากพี่น้องอีกแล้วนะครับ พี่น้องครับ วัวตัวข้างหน้านี้ นะครับวัวตัวข้างหน้านี้เป็นวัวที่เขาขาย ทิ้งเข้าโรงเชือดนะครับ จุดประสงค์เพราะว่า กินเก่งเลี้ยงเท่าไหร่ก็ ไม่อ้วนนะครับแล้วก็น้ำนม แท้งลูกด้วยนะครับแท้งลูกแล้วก็น้ำนมรีดไม่มีน้ำนมนะครับ ขณะที่แท้งลูกแล้วนมก็ไม่มี เจ้าของก็เลย ไม่ไม่รักษาไม่ดูแลต่อ นะครับโดยความคิดที่ว่ามีวัวเยอะอยู่แล้ว หลายตัวอยู่แล้วจะเก็บเอาไว้เป็นภาระเป็นตัวถ่วงทำไม นะครับก็ขายทิ้ง นะครับขายทิ้งเข้าโรงเชือดหรืออะไรก็ตามแต่ครับคนซื้อจะซื้อไปทำอะไรก็ตามแต่ นะตัวนี้ผมซื้อมาในราคาจากปากช่องนะครับ ซื้อมาจากปากช่อง ส่งถึงบ้านก็หมื่นเก้านะฮะลูกศิษย์เอามา ส่งให้ รวมเบ็ดเสร็จค่าส่งอะไรก็หมื่นเก้า ก็คิดว่าวัวตัวนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก หมื่นนึงนะครับหมื่นนึงแล้วก็ค่ากำไรเขาด้วยค่าส่งด้วยก็น่าจะมีสักเก้าพัน หรือจะถึงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ วัวตัวนี้น่าจะเป็นหลักพันก็ไม่แน่ครับนะ แต่ไม่เป็นไรครับผมซื้อมา ผมไม่ได้ตั้งใจเอามาทำเนื้อครับผมตั้งใจจะเอามาเป็นอาจารย์ครับวัวตัวนี้จะเป็นอาจารย์ให้กับลูกศิษย์หลายๆคนนะครับแล้วจะมาให้พี่น้องดูว่านี่ครับวัวตัวนี้เป็นพยาธิเม็ดเลือดเป็นยังไงครับพี่น้อง สภาพดูไม่จืดเลยครับสภาพดูไม่จืดเลย กระดูกเป็นกระดูกเนื้อเป็นเนื้อไม่เนื้อแทบไม่มี หนังเป็นหนังเลยครับกินเก่งนะ คุณข้าวโพดเนี่ยนางกินทิ้งถัง ถังสียี่สิบลิตรอะนะครับหมดนะครับ หมดนะวันหนึ่งประมาณสองถังได้ แล้วก็ฟางอีกฟางนี่นางกินประมาณครึ่งก้อนนะครับ วันหนึ่งนะ วันหนึ่งกินประมาณครึ่งก้อนน้ำเนี่ยน้ำเนี่ยกินประมาณสิบห้าลิตรนะครับ น้ำสิบห้าลิตรนี่มาอยู่สองวันแล้วพอจะรู้แล้วครับว่าพฤติกรรมเป็นยังไง ผมก็เฝ้ามองอยู่นะครับแววตา แววตาสดชื่นนะครับแววตาสดชื่นเนื้อหนัง ไม่มีเลยนะครับเนื้อหนังเนื้อมีนะครับหนังมีแต่เนื้อไม่มีพี่น้องดูนะครับกระดูกโผล่หมดเลยครับ นะกระดูกโผล่หมดเลย ถ้านางอยู่ที่นี่ก็อยู่จนตายเองนะครับ อยู่จนตายเหมือนกับสองสองชีวิตโน่นนะครับ ตอนแรกผมซื้อมามีสี่ตัวนะ ตายไปสองแล้วครับ อุบัติเหตุหนึ่งป่วยหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนแรกสภาพมาก็ ไม่ต่างจากแม่เล็กนี่เท่าไหร่แล้วครับ ไม่ต่างจากสาวเล็กนี่เท่าไหร่หรอก นะไอตัวไอตัวแรกอะไอ หญิงใหญ่นะ มา รอดตายก็บุญแล้วถ้าพี่น้องได้ดูคลิปแรกๆนะครับ ว่าผมมารักษาเท่าไหร่ มารักษาหมดเสียเวลาเวลาไปเท่าไหร่สำหรับไอ้แม่ดำใหญ่นั่นนะครับ ตัวริมโน้นนะตอนนี้ทั้งอ้วนทั้งใหญ่น้ำหนักแปดร้อยโลมีอะครับ ตอนนี้นะ ทั้งอ้วนทั้งยาวทั้งใหญ่รวมทั้งไอ้ตัวกลางนี่ก็เหมือนกันตัวกลางเมื่อก่อนก็มาเล็กๆครับ เป็นวัวเล็กๆเข้ามาก็ ไม่มีสภาพโครงเดี๋ยวนี้พ่อค้าบอกสามหมื่นกว่าขายไหมบอกไม่ได้ซื้อมาเพื่อขายเนื้อนะครับ ซื้อมาเพื่อเป็นอาจารย์สอนสอนตัวผมเองนะครับ เนี่ยอย่างแม่สาวเล็กเนี่ยเขาก็สอนตัวผมได้หลายเรื่องนะพี่น้อง เนี่ยผมเรียนรู้จากวัวนมเนี่ยครับ เกี่ยวกับเรื่องพยาธิเม็ดเลือดเนี่ยทั้งสามตัวที่มาเนี่ย ให้ความรู้ผมเยอะมาก เกี่ยวกับพยาธิเม็ดเลือด เกี่ยวกับเรื่องโรคปอด เกี่ยวกับ สุขภาพโดยรวมทั่วไปนะครับนะอย่างแม่เนี้ยเต็มๆเลยนะครับ ผมได้เอามาฝากพี่น้องให้พี่น้อง เอฟ ซี ซันดาฟาร์มได้เรียนรู้กันนะครับ อันนี้วันที่สองเขามาอยู่กับผมใช่ไหม อ่าวันที่สองแล้วนะครับ เข้าวันที่สามแล้วกันพูดวันที่สามกันแล้วกัน เนี่ยสภาพอย่างนี้พี่น้องจำไว้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ นะครับพรุ่งนี้ก็จะถ่ายพยาธิชุดใหญ่นะครับ โดยการใช้สูตร เท่าไหร่ดีครับ ตัวนี้น่าจะสองร้อยเศษเศษอติว่าสามร้อย หกนะครับหก สิบห้าสิบห้า สามสิบนะครับหกสิบห้าสิบห้าสามสิบ พรุ่งนี้เดี๋ยวพี่น้องคอยดูนะ ว่าอะไรหกอะไรสิบห้าอะไรสิบห้าอะไรสามสิบ นะเดี๋ยวให้ลูกศิษย์เป็นคนลงมือฉีดให้พี่น้องดูนะครับ ว่าเราทำแล้วหลังจากทำไปแล้วผมก็จะอัปเดตให้พี่น้องดูเรื่อยๆ อาทิตย์ละครั้งบ้าง อาทิตย์สองอาทิตย์ครั้งบ้างแล้วแต่สะดวก ผมก็จะลงให้พี่น้องดูเรื่อยๆ ความเปลี่ยนแปลง หรือไม่เปลี่ยนแปลง อะไรยังไงเราลงให้ดูหมด ดีก็ลงไม่ดีก็ลงครับ เพื่อเราจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ พี่น้องการศึกษาเรื่องสัตว์สุขภาพสัตว์ไม่มีที่สิ้นสุดครับ ตัวผมเอง นะครับ ผมจะแสวงหา เคสแบบนี้ครับ เอามาทดลอง เอามาดู เอามาเรียนรู้ แล้วเวลาใครมีปัญหา ต่อไปเราแก้ปัญหาได้ เราแก้ปัญหาจบเราตอบได้ตอบถูก นั่นแหละครับ เป็นเรื่องที่ ผมเองปรารถนาจะทำเป็นอย่างยิ่ง เมื่อทำแล้วมันมีประโยชน์โดยเป็นโดยรวมกับพี่น้องคนเลี้ยงสัตว์ทำแล้วมีประโยชน์กับพี่น้อง วงการปศุสัตว์ ผมยอมทำนะครับ ยอมทำยอมเสียเวลา ยอมมานั่งมานั่งเสียเวลาเวลา แต่ก็เราได้สิ่งคืนมาคือความรู้นะครับ พี่น้องวันนี้ผมฟันธงเรื่องพยาธิเม็ดเลือดไว้ก่อนนะครับ ดูในปากเขาก็ยังไม่ มันซีดนะครับ มันไม่มันมีไม่มีความ สดชื่นเลยนะครับ มันซีดตาก็ยัง ขาวๆนะครับ ตาก็ยังไม่มีน้ำมีนวลอะไร นะเดี๋ยวพี่น้องมาตามดูกันก็แล้วกัน ขอเวลา เอ่อสิบห้าวันฟื้นฟู แล้วอีกหนึ่งเดือนร่างกายจะฟื้นเต็มระบบครับ ก็หมายถึงหนึ่งเดือนเดือนครึ่ง สำหรับวัวตัวนี้ขอเวลาเดือนครึ่งนะครับ พี่น้องสำหรับการดูแลสุขภาพให้กลับมาสู่ปกติเป็นงัวอ้วนท้วนสมบูรณ์พร้อมจะมีลูกได้ นะหญิงเล็กอายุรอดตายแล้วลูก ถ้าปกติถ้าผมไม่ซื้อมาเขาคง ป่านนี้ก็เป็นแยกส่วนไปแล้วนะครับ แยกส่วนไปเป็นลูกชิ้นบ้าง ไปเป็นเนื้อเปื่อยบ้าง ไปเป็นต้มซุปเครื่องในบ้างอ่าหนังก็ไปเป็นหนังดองเกลือกระดูกก็ไปดองเกลือ อ่าก็ว่ากันไปนะครับ พี่น้องอันนี้เราช่วยชีวิตเขาไว้ฝากติดตามดูฝากพี่น้องติดตามไว้นะครับ เรื่องเคสวันนี้สวัสดีครับ